Up your hand little bit อ่ะทองดีเดินไปเลยลูก เดินไปสิคะทองดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทองดีหลับหรือเปล่าครับเนี่ยตื่นหรือยังครับเนี่ย
อ่ะ ทองดีคะ เฮ้ย เดินไปไหน
Hello sir, please up your hand little bit.
ลูก
Up your hand.
Up your hand อ่ะทองดีเดินไปเลยลูกลุยเลยค่ะ หยิบแบงค์ห้าร้อยมาให้ได้ค่ะทองดีคะ แหม
Hello sir, excuse me, please give your money for ทองดี Yes, like that.
อ่า
Thank you.
ทองดีหยิบแบงค์ค่ะ
ไม่สนใจงอนนะสงสัยไม่ใช่แบงค์ห้าร้อย
ไม่สนเลยอ่ะ
หรือเปล่าครับเนี่ย
down your hand อ่ะทองดีคะ หยิบแบงค์เลยลูก แหมใส่ปากอยู่แล้วไม่เอาด้วยนะ
โอ้โหขนาดนั้น Hello sir, please down your hand.
อ่ะทองดี อ่าอ่าอ่าทองดีคะ หยิบแบงค์แล้วลูก Pick up the money ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ sir
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยว ฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
down your hand a little bit อ่ะ
Hello sir, please down your hand.
down your hand อ่ะทองดีคะ กลับมาตั้งหลักก่อนลูก
กลับมาก่อนครับนี่
อ่าโอ้
แหม
มองไม่เห็นใครเลย
ตันเลยเลยทีเดียวครับผม Thank you very much to Joe Hammer Show and thank you very much ทองดี แหมเป็นที่น่าเสียดายครับ
นี
Her name is Mida.
่
ว้าว
น้องมิดะนั่นเองนะคะ
ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าน้องมิดาของเรานะเป็นนกน้องใหม่ครับ เป็น New Star ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่สุดยอดมาก
อ่า แนะนำตัวเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ให้สวัสดีทุกๆท่านเป็นภาษาไทยกันก่อนเลย มิดะคะ สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีด้วยเสียงหวานๆใช่แล้วค่ะ
Say hello in Thai language นี่เลย แต่วันนี้มีท่านผู้ชมเป็นชาวต่างชาติด้วยแบบนี้ ให้แจ็คกี้นะฮะ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษกันครับแจ็คกี้ could you say hello to everybody? Hello
Everyone, how are you?
everyone, how are you? Fine, thank you.
Thank you. โอ้โห
แหมค่อนข้างจะเบาไปนิดนึงฮะสำหรับเสียงของน้องแจ็คกี้นั่นเอง
ค่ะผ่านไปแล้วสองภาษาค่ะ เดี๋ยวเราต้อนรับ เอ อี ซี อีกสองภาษาด้วยกันค่ะ อินเดีย put your hand โอเค
Thank you.
thank you ให้น้องมิดาค่ะ สวัสดีเป็นภาษาอินเดียกันบ้างดีกว่า ใช้คำว่า namaste
Namaste.
อ่าไม่ธรรมดานะคะ
Say hello in India language.
ต่อด้วยภาษาจีนกันเลยค่ะ สวัสดีภาษาจีนกลางนั่นเองใช้คำว่าหนีฮาว
你好 Say hello in Chinese. ว้าว นี่เลย แต่ว่าแจ็คกี้ของผมนะ ก็สามารถพูดภาษาจีนกลางได้เช่นเดียวกัน
จริงเหรอคะ
My Jackie, he can speak Chinese too. Hey Jackie, please say I wish you good luck in Chinese. 恭喜发财
ใครตบมือขอให้รวย
ใครปรบมือขอให้รว ย
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหกำลังใจดิฉันมาแล้วค่ะพี่อ้น
ขอบคุณมากครับผม ความหมายก็คือขอทุกท่านร่ำรวยมั่งมีสีสุขนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เรามาพบกับความสามารถต่อไปดีกว่าค่ะ วันนี้ ครั้งหนึ่งค่ะ นี
Coco sound ว้าว
่ เสียงไก่ขันนั่นเอง
แหมเหมือนมากๆเลยทีเดียวครับ
ต่อไปค่ะพี่อ้นต่อด้วยไก่ตัวเมียเวลาออกไข่นั่นเอง Chicken เฮ้ย
เดี๋ยว มันต้องกระตากด้วยไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ไม่ได้ ตักตักตัก ตักแก่ไม่ใช่นะคะ ต้องตัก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 โอเคไหม โอเคไหมคะ
แหม
โอเค
คุยกันรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกหนึ่งครั้งแบบชัดๆเลยค่ะ
Chicken
Chicken
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ตักสนามหมดบ่อเชียว
แหมผมก็รอฟังตั้งนานแล้วผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็รอฟังเช่นเดียวกัน แบบนี้ไม่ใช่นี่
ไก่กินตุ๊กแกไปแล้วค่ะพี่อ้น
มาฟังน้องแจ็คกี้ของผมบ้างดีกว่า My bird he can make three animal sound and the first one he can make cat sound. แจ็คกี้ cat.
นี
นี่
เสียงลูกแม่วน่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือและต่อด้วยเสียงที่สองครับ and dog นี่เป็นไงครับผมเสียงสุนัขก็ทำได้
โอ้โห สุนัข ใช่แล้วค่ะ
และคราวนี้มาถึงเสียงสุดท้ายครับ เมื่อสุนัขวิ่งข้ามถนนไม่ทันระวังครับมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูงครับเบรก บัง อ้าว
<laughs> ขอบอกว่าเหมือนมากๆเลย
Thank you ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือนั่นเองฮะวันนี้ท่านผู้ชมมาเยอะแยะแบบนี้ให้จูดี้สวัสดีทักทายท่านผู้ชมก่อนครับจูดี้ครับฮัลโหล
โอ้โห ฮัลโหล
ว้าวอีกสักหนึ่งครั้งครับเอาแบบหวานๆเลยฮัลโหล
ฮัลโหล
Say hello จากจูดี้ ขอบคุณมากครับเสียงหวานมากๆเลยทีเดียวและนี่ก็คือเก้าอี้ประจำตำแหน่งของน้องจูดี้นั่นเองโอเคจูดี้ sit down. Hey, why you go that way? This way, please. ขึ้นไปอย่างนั้นแล้วคุณจะนั่งยังไงครับก้มลงไปแล้วก็พลิกตัวลงไป ว้าวส่งก็เป็นแขก วี ไอ พี เลยครับผมท่านั่งนี่ไม่ธรรมดาเลยจูดี้พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังครับ เยี่ยมมากเลยถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ Bird Show Band ยาม
สวัสดีครับครับผมเบิร์ดโจแมนนี่มีเครื่องดนตรีมาด้วยนะ ขอบคุณมากครับเทรนเนอร์แม่ฟังนิดเลย
จ้า
โอเคนะครับปรบมือกันหน่อยครับโอ้จ้า อ่ะ จ้าจ้าจ้า
อันนี้อยู่กันครับ
ครับผม
ไหนบอกว่าเป็นแดนเซอร์แล้วทำไมยืนนิ่งเลยล่ะฮะ
อ๋อลืมบอกไปครับผมเพลงนี้เป็นแค่เพลงเปิดตัวเฉยๆอ่ะต้องเพลงประจำวงครับผม
อ๋อ
Jingle Bell Song จัดไป เจ้า อ้าว
อ่ะเด็กๆครับใครปรบมือขอให้ได้เกรดตีทุกวิชา
โอเคซีเลยนะเกรดซี จ้า อ้าวอ้าวโอ้โหดูเทรนเนอร์เดี๋ยวน่ารักมาก จ้า
สายแบ๊วเลยครับ
จ้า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 เออเออจ้าโอ้โหแหมวันนี้มากันเต็มเลยอ้าวตบมือดังๆหน่อยแล้วเออจ้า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 โอ้โหเดี๋ยวจ้าอันนี้ภาพปวดหัวหรือเปล่าเนี่ย จ้าจ้าจ้า
โอ้มีนักร้องด้วย
จ้า สุดยอดนกสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะ วันนี้มีตัวอย่างด้วยกันครับผมสี่รูปภาพน้องๆอยากให้อีคิวซังเขาสะกดคำว่าอะไรเลือกมาหนึ่งรูปภาพได้เลยครับ
Everyone which one you like one picture
โอ้โห
เดี๋ยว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 หมูไม่มี
ไม่มีหมู
เอาอย่างนี้ครับหนึ่งสองสาม งู แน่นอนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษคือคำว่า
งูนะ ว้าวเก่งมาก
ว้า วแล้วมีตัวอักษรอะไรบ้างครับเด็กๆเดี๋ยว
ผมเบาผมเบาเสียงลงไง ภาพสองตัวแรกครับดูกันหยิบขึ้นมาแล้วตัว S นี่ ตัวแรกนะตัวที่สองตามมาติดๆเลยครับผมตัว
ตัวอะไรครับเด็กๆว้า
เยี่ยมมากอ่ะตัว
ว
N นะครับผมมาถึงตัวที่สามบอกวันนี้หยิบขึ้นมาอย่างมั่นใจเลย
ตัวอะไรเอ่ย
ตัว O A
นี
นะ
่
มาลุ้นถึงตัวที่สี่แล้วน้องๆหยิบขึ้นมาแล้วถูกหรือเปล่าตอบดังๆนะตัวอะไรครับผม ตัว K นั่นเองนะและตัวสุดท้ายเดินร้านแล้วเดินไปแล้วหยิบขึ้นมา
ตัวอะไรเอ่ย
ตัว E นะโอเค
E S N A K E ถูกต้องหรือเปล่าครับ ถ้าถูกต้องขอเสียงปรบมือกับอีคิวซังและเทรนเนอร์กันหนึ่งครั้งครับผมนี่ นกชนิดนี้ฮะอาหารการกินคือปลาหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆนั่นเองและยังสามารถพบได้ทั่วไปครับไม่ว่าจังหวัดจันทบุรีระยองหรือว่าระนองนั่นเองหรือว่าจังหวัดที่มีพื้นที่ที่อยู่ติดกับชายทะเลนั่นเองครับ You can find any kind of bird around the sea in Thailand และตอนนี้น้องซุปตาของเรานะกำลังบินเล่นลมอยู่นั่นเองครับลีลาการบินของนกชนิดนี้ครับมีหลากหลายลีลามากๆครับไม่ว่าจะเป็นบินร่อนบินทิ้งดิ่งหรือว่าบินเล่นลมนั่นเองแล้ววันนี้ครับน้องซุปตาของเรากำลังบินไปตามกับกระแสลมอยู่นั่นเองวันนี้กระแสลมค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นลีลาการบินทิ้งดิ่งจากยอดหน้าผาสูงๆนั่นเองอยู่ทางด้านไหนเอ่ย อ๋อเทรนเนอร์ของเราอยู่ทางด้านบนมาแล้วครับผมเทรนเนอร์ส่งสัญญาณแล้วครับแล้วก็การทิ้งดิ่งของซุปตา ว้าวสุดยอดมากเลยทีเดียวและยังมีอีกหนึ่ง one two three โยนไปแล้วครับแล้วก็จับเวลา ขอเสียงปรบมือกับเรโน ขอบคุณมากครับผมนี่มีชื่อว่าน้องบิ๊กและก็น้องแบร์เดินทางไกลมาจากทุ่งหญ้าสวรรณาในทวีปแอฟริกากันเลยทีเดียว They come from the savannah in Africa. ตรงกลางเวทีของเรา Beautiful Long Tail Greater India Blue Peacock named Rabu Gasia นกยูงอินเดียเพศผู้มาพร้อมขนหางที่ยาวสลวยสวยงามมากๆนั่นเอง In the water, Black Swan, White Swan and Muscovy Duck Family ฝูงเป็ดหรรษามาพร้อมกับหงส์ขาวและก็หงส์ดำนั่นเอง มากันเป็นครอบครัวหมู่คณะกันเลยทีเดียวและการรำแพนของราบูว้าว The best one in the world at Safari World Bird Show ครับ มีเพียงที่นี่ที่เดียวในโลกครับสำหรับการรำแพนของนกยูงอินเดีย บนเวทีการแสดงนั่นเอง มาพร้อมกับแฟนสาวของเขาของเขาครับมีชื่อว่าน้องพอลล่านั่นเอง And supermodel on this stage, Weather Flamingo Team นับ หนึ่งร้อย ชีวิตด้วยกันครับเราบรรดาซุปเปอร์โมเดลของเรานั่นเอง มาพร้อมกับเรียวขาเล็กเซ็กซี่ลำตัวมีสีขาวอมชมพูจะงอยปากเหมือนถูกทาไปด้วยลิปสติกสีดำนั่นเอง ที่เห็นนะครับเกิดและโตที่ Safari World Bird Show ของเราทั้งสิ้นครับ เป็นฝูงของฟลามิงโกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และสุดท้ายท้ายสุดครับ เราจะร่ำลาด้วยนักปั่นจักรยานน่องเหล็ก สามตัว สามภาษา สวัสดี ดีเอ็นจาเจียน โอกาสหน้ากลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่สำหรับวันนี้โชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะและนี่ก็เป็นความ